สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาทักทายตอนสิบโมงครึ่งหรือสิบโมงสี่สิบนั่นเองนะคะตอนนี้ก็น่าจะสิบโมงสี่สิบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ก็จะเป็นแบบว่า เออนั่นแหละ <laughs> สวัสดีค่ะตั้งกล้องกับพร้อมหูฟังเหมยพังนะคะทุกคนก็ต้องไป ใช้กล้องไอ้ใช้มือนะคะถือเอง <laughs> ก็โอเคค่ะเดี๋ยววันนี้ ไฟในห้องเหมยติดแล้วนะคะพ่อมาก็ให้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะ ฮะฮะก็ถ้าเสียงเป็นแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ
ข้อความชานกหนานเจปีซอนได้จ้า
ก็ จะเป็นแบบนี้นะคะหูไอที่ได้ยินเสียง talkback เนี่ย เพราะว่าหูฟังเรามันพังไปแล้วนะคะ ถ้าเสียงเราเป็นหวัดหรือเป็นอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคนพอดีวันนี้เนี่ยอากาศมันหนาวอยู่แล้วเนาะ ถ้าเสียงมันเปลี่ยนไปนะคะ หนาวมาสักประมาณสองวันแล้วค่ะแบบเมื่อวานก็ฝนตกทั้งวันแต่ไม่รู้วันนี้จะตกอีกไหมนะคะ เออ <laughs> ก็
ข้อความชานกหนานเจปีซอนเดี๋ยวดูให้นะ
โอเคค่ะเดี๋ยวดูให้นะก็ไม่เป็นไรค่ะ โอ้ ทุกคน หนาวว่าคือแบบเท้าเราอะออกจากรองเท้าที่ไก่สำหรับในบ้านไม่ได้เลยต้องใส่ไปตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เหมือนไม่ได้ลงคลิปมาหลายสัปดาห์ก็เพราะว่า มีงานติดต่อเข้ามาเยอะนะคะหรือไม่ก็แบบว่าเป็น มีเพื่อนคุยเยอะเนาะไหนจะเพื่อนไหนจะน้องๆนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้เราเอาไว้แค่นี้นะคะทุกคนเราไม่มีวิธีจะ สวัสดีแล้วนะคะ <laughs> ก็บ๊ายบายไปก่อนนะคะบ๊ายบายโอ้ยโอ้ยโอ้ย สำหรับถ้าคลิปถั่วงอกเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีโอกาสถ้าได้ลงนะคะก็อีกหลายวันเลยค่ะ